สนับสนุนโดย ชายแฮร์เซรั่มยิ่งใช้ ยิ่งชาย ถุงทุกชนิดเลือกซื้อฮีโร่ ชัวร์ ทอสทำให้คนไทยมีบ้าน น้ำมันตรากุ้งคู่จากเวชพงศ์โอสถ แก้แมลงกัดต่อย แก้เคล็ดขัดยอก แก้อาการคัน
สวัสดีค่ะเนชั่นทันข่าวค่ำช่วงนี้อยู่กับดิฉันรพีพันธ์เรือนศรีและคุณยุคนนะคะ สถานการณ์น้ำท่วมในหลายจังหวัดพี่น้องประชาชนยังคงได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ภาคส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐ เอกชน สส รัฐมนตรี ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแต่ละจังหวัดนะคะ ไม่เว้นแม้แต่สองพศก็ลงไปช่วยประชาชนเหมือนกัน
ใช่ครับคุณผู้ชมครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งสีสันเลยนะครับเพราะว่าสองพศเวลาไปไหนเนี่ยนะครับช่วงนี้คนก็จะให้ความสนใจกันเยอะและที่สำคัญนะครับเป็นสองพระสงฆ์ที่มักจะปล่อยมุกนะครับเรียกเสียงฮาได้อยู่ตลอดเวลาให้ทายคุณผู้ชมครับไปน้ำท่วมไปช่วยเหลือประชาชนเนี่ยนะครับถ้าสองพศเขาจะเล่นมุกเนี่ยเขาจะนึกถึงใครเป็นคนแรกนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สองพศที่ว่าก็คือพระมหาไพวันและพระมหาสมปองนะครับนำเอาสิ่งของบริจาคไปช่วยญาติโยมที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับระดับน้ำก็สูงประมาณเอวไปจนถึงอกอย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะครับคุณผู้ชมครับแต่ไฮไลท์เนี่ยมันมีอยู่บางตอนในขณะที่กำลังไลฟ์สดพระมหาสมปองกับพระมหาไพวันกำลังขึ้นจากเรือโดยที่ต้องมีญาติโยมช่วยพยุงเอาไว้ พระมหาสมปองถึงกับกล่าวขึ้นมาว่าเป็นภาระจริงๆตอนนี้เข้าใจความรู้สึกของนายกรัฐมนตรีแล้ว จากนั้นก็มีเสียงแว่วขึ้นมาว่า
เป็นภาระจริง
หลวงพี่คนเดียวนะครับ
เข้าใจความรู้สึกท่านนายกแล้ว
พระมหาสมปองก็เลยตอบกลับไปว่านายกอบตที่นี่
ท่านนายกอบตที่นี่
แถมยังแซวว่า หาทีมงานมาตบกระบาลสักคนหนึ่ง
ท่านขยันไปเยี่ยมประชาชน
ทำให้พระมหาไพวันเนี่ยขำหนักเลยนะครับ
ใจท่านนายกอบตเลยอ่ะโอ้ท่านลำบากจริง
ก่อนที่พระมหาสมปองจะบอกว่า
เข้าใจเข้าใจ
หยอกหยอกนะหยอกหยอก
หาหาทีมงานมาตบกระบาลทุกคน
เอ๊ะตบกระบาลตบหัวเนี่ยอ๋อ
นายกรัฐมนตรีค่ะ
เคสนายกที่ไปล้อเล่นกับรปภใช่ไหมกับทีมรักษาค่วามปลอดภัย
ใช